หรับน้ำพริกถ้วยหนึ่งค่ะ พริกขี้หนูสวนเพราจ้ะต้นกะเพรา สวยงามไหมคะ ผักสวนครัวนะคะ ขึ้นมา ผักสวนครัวบ้านอยู่ไกล ตลาดเนาะ ต้องมีของพวกไม่ต้องปลูกนะคะ เกิดขึ้นมาเอง เมล็ดของเขาร่วงลงมาเขาก็จะ เกิดขี้หนู พันธุ์อะไรพันธุ์จินดาขี้หนู พันธุ์อะไรพันธุ์จินดา ปลูกปลูกครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดทั้ง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พริกขี้หนูเล็กเล็กมากเลย จะเกิด ตาม ป่าเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกพริกขี้หนูเล็ก เม็ดเล็กๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เหลี่ยมสีขาวๆเนาะเม็ดสีขาวๆ จะลูกใหญ่กว่านี้เยอะอยู่ พริกขี้หนูค่ะเพื่อนๆได้ มาเยอะอยู่ค่ะ พอดีพอดีตำน้ำพริกถ้วยหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆชม ใบกับใบนางรักอะไรพวกนี้ ต้องมีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ไกลตลาด คลิปนี้ก็ พาชม กะเพราแล้วก็เก็บเก็บพริกไปด้วยจ้ะ พริกขี้หนูนะคะ จะเอาไปตำน้ำพริกกะปิด้วย พอดีเขาสุกนะพริกกะเหรี่ยงนะ เม็ดสีขาวๆแต่ลูกใหญ่กว่านี้อันนั้นเผ็ดมาก เผ็ด เผ็ดเผ็ดไอ พริกขี้หนูค่ะเพื่อนๆได้ มาเยอะอยู่ค่ะ พอดีพอดีตำน้ำพริกถ้วยหนึ่งขี้หนู พันธุ์อะไรพันธุ์จินดาค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอร่อยตำน้ำพริกอร่อย สองปีแล้วยังออกลูกให้กินอยู่ ลูกเล็กๆค่ะ สิบเม็ด ก็พอแล้วสำหรับพริกขี้หนูค่ะเพื่อนๆได้มาเยอะอยู่ค่ะ พอดีพอดีตำน้ำพริกถ้วยหนึ่ง ค่ะ ปลูกปลูกครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดทั้งนี้ไว้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ กะเพราโหระพา สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆชม ใบกะเพรา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขี้หนู พันธุ์อะไรพันธุ์จินดาค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอร่อยตำน้ำพริกอร่อย ขี้หนู พันธุ์อะไรพันธุ์จินดา คลิปนี้ก็ พาชม กะเพราแล้วก็เก็บปี เกิดเองต่อปีหน้า เขาก็จะ อายุยืนเหมือนกันค่ะ ปลูกมา พริกขี้หนูค่ะเพื่อนๆได้มาเยอะอยู่ค่ะ พอดีพอดีตำน้ำพริกถ้วยหนึ่ง สองปีแล้วยังออกลูกให้กินอยู่ ลูกเล็กๆค่ะ สิบเม็ด ก็พอแล้ว แต่อันนี้พริกขี้หนู สวนขี้หนูเล็ก แล้วก็จะมีพริกอะไร พริกอะไรค่ะเพื่อนๆเขาเรียก ค่ะ พริกก็มีหลายอย่างเนาะพริกชี้ฟ้า พริกหนุ่ม แล้วก็พริกไม่ต้องปลูกนะคะ เกิดขึ้นมาเอง เมล็ดของเขาร่วงลงมาเขาก็จะ เกิดค่ะเพื่อนๆเขาเรียก ค่ะ พริกก็มีหลายอย่างเนาะพริกชี้ฟ้า พริกหนุ่ม แล้วก็พริก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆชม ใบกะเพรา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกพริกขี้หนูเล็ก เม็ดเล็กๆพริก พริกขี้หนูบนเขาเขาว่าอย่างนี้เนาะถ้าทาง ใบนางรักอะไรพวกนี้ ต้องมีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ไกลตลาด สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆชม ใบกับ ขี้หนูสวนนี่เผ็ดรองจาก พริกกะเหรี่ยง ชื่อของเขาเนาะ พริกกะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆชม ใบกับ พริกขี้หนูเล็กเล็กมากเลย จะเกิด ตาม ป่าเนาะ ขี้หนู พันธุ์อะไรพันธุ์จินดา ขี้หนูสวนนี่เผ็ดรองจาก พริกกะเหรี่ยง ชื่อของเขาเนาะ พริกกะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องปลูกนะคะ เกิดขึ้นมาเอง เมล็ดของเขาร่วงลงมาเขาก็จะ เกิดค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอร่อยตำน้ำพริกอร่อย ใบนางรักอะไรพวกนี้ ต้องมีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ไกลตลาด หน้าพริกกะเหรี่ยง เม็ดสีขาวๆแต่ลูกใหญ่กว่านี้อันนั้นเผ็ดมาก เผ็ด เผ็ดเผ็ดไอ เขาก็จะ อายุยืนเหมือนกันค่ะ ปลูกมา งามมากเลยค่ะ ยิ่งปลูกนานยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือต้นพริกนะคะ เขาก็จะ อายุยืนเหมือนกันค่ะ ปลูกมา หน้าพริกกะเหรี่ยง เม็ดสีขาวๆแต่ลูกใหญ่กว่านี้อันนั้นเผ็ดมาก เผ็ด เผ็ดเผ็ดไอปี เกิดเองต่อปีหน้า พริกขี้หนูเล็กเล็กมากเลย จะเกิด ตาม ป่าเนาะ คลิปนี้ก็ พาชม กะเพราแล้วก็เก็บค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอร่อยตำน้ำพริกอร่อย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กะเพราจ้ะต้นกะเพรา สวยงามไหมคะ ผักสวนครัวนะคะ นี้ไว้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ กะเพราโหระพา คลิปนี้ก็ พาชม กะเพราแล้วก็เก็บขี้หนู พันอะไรพันจินดา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ